ขอเปลี่ยน
นี่ลูกเธอทำไมไม่จดกันเนี่ยฮะ
ลืมสมุดไว้ที่บ้าน
โอ้โห
เดี๋ยวผมทำส่งอาทิตย์หน้าครับ
ฉันก็เซ็งพอเนี่ยกับอะไรไม่รู้เนี่ยกระดานเนี่ย อ้าวมีใครสงสัยอะไรไหมคะ
ผมครับ อาจารย์ครับ อาจารย์ไม่เบื่อเหรอครับ ที่เวลาเขียนไปเขียนมาเนี่ยใช้ปากกาทั้งหลายสี ผิดปุ๊บอาจารย์ก็ใช้มือลบไปลบมา เปื้อนเปื้อนอีกต่างหากโอ้โหเนี่ยผมเห็นลบตั้งหลายทีแล้วอะดูสิครับมือดำปีเลยอะอาจารย์ไม่โอ้โหไม่อาจารย์ไม่รู้สึกอะไรบ้างเหรอครับผม
เธอเป็นใครอะ เข้ามาในห้องนี้ได้ไง
งั้นก็ถึงเวลาที่ผมต้องเปิดตัวแล้วสินะ ผมมาเพื่อเปลี่ยนสิ่งที่มันไม่เข้าท่าให้มันเข้าทีโดยไม่สนใจหรอกว่ามันจะใช้ได้จริงหรือไม่แค่มีความคิดสร้างสรรค์แค่นี้ผมก็ดีใจแล้วและนี่คือรายการขอเปลี่ยนนี่แหม่รู้สึกเหมือนตัวเองอายุ 14 อีกครั้งนะครับผมไม่ได้มาเรียนนานมากนี่ต่างจากสมัยก่อนครับเมื่อก่อนครับเราจะเห็นภาพคุ้นตากันดีครับว่าคุณครูเนี่ยใช้ชอล์กเขียนไปบนกระดานดำนี่แต่สมัยนี้ครับกระดานก็เปลี่ยนไปนะครับผมกลายเป็นกระดานไวท์บอร์ดคู่กับปากกาเมจิกหลากหลายสีแดงเขียวน้ำเงินม่วงนะครับผมฟ้าชมพูขาวดำอะไรมีหมดเลยนี่ไง ซึ่งจากการไปสุ่มศึกษามาครับผมพบปัญหาใหญ่ของวงการศึกษาเมืองไทยครับที่หลายๆคนเนี่ย เรียกได้ว่ามองข้ามไม่รู้สึกไม่ได้คิดถึงนี่ไงเป็นปัจจัยที่ทำให้คุณครูครับซึ่งเป็นแม่พิมพ์ของชาติเนี่ยกลายเป็นอาชีพที่มีความเสี่ยงสูงมาก
เฮ้ยเฮ้ยแก ใครเอาต้นไม้มาไว้ที่นี่วะ
โอ้ด่าแล้วก็นั่ง ผมจะมาบอกว่าจุดเริ่มต้นของปัญหาครับมันเกิดจากอุปกรณ์ที่อาจารย์เลือกใช้นั่นเองครับโดยเฉพาะเจ้านี่เลยครับ ปากกากันชัยเลือดออกซิบซิบ เมจิกนี่ปากกาเมจิกนะครับผมหรือปากกาไวท์บอร์ดนั่นเองครับ
ปากกาเคมีหรือปากกาไวท์บอร์ด คือปากกาที่ปลายปากกาทำจากผ้าสักหลาดหรือวัสดุที่มีรูพรุน ด้านในหลอดเป็นเส้นใยไฟเบอร์ ใช้ดูดซึมและเก็บน้ำหมึก ภายในบรรจุด้วยน้ำหมึกแล้วแต่ประเภทการใช้ สถาบันสิ่งแวดล้อมไทยได้แบ่งประเภทของปากกาเคมีไว้เป็น 3 ประเภทคือ 1. ปากกาเคมีที่หมึกละลายในน้ำมัน เช่น ปากกาเขียนผ้า ปากกาสีน้ำมัน 2. ปากกาเคมีที่หมึกละลายในตัวทำละลาย เช่น ปากกาเขียนแผ่นใส ปากกาเขียนกระดานขาว 3. ปากกาที่หมึกละลายในน้ำ เช่น ปากกาสีสะท้อนแสง ในปัจจุบัน ปากกาเคมีเป็นอุปกรณ์ที่ใช้อย่างแพร่หลายในสถาบันการศึกษา และเป็นหนึ่งในอุปกรณ์สำนักงานที่ขาดเสียไม่ได้
รู้หรือไม่ครับว่าเจ้าปากกาไวท์บอร์ดครับมันอัดแน่นไปด้วยสารอันตรายต่างๆมากมายครับที่สามารถทะลุทะลวงเข้าสู่ร่างกายของเราได้ทุกเมื่อครับผมนี่ไงและด้วยพฤติกรรมการสอนของอาจารย์ครับที่เวลาเขียนไปเนี่ยผิดก็ลบด้วยมือลบไปลบมาครับต้องบอกเลยว่ามวลสารต่างๆเนี่ยมันจะซึมเข้าสู่ร่างกายได้โดยตรงเลยทีเดียวมันน่ากลัวมากนะครับ
คุณพระช่วย
คุณพระไม่ช่วยครับเพราะคุณพระไม่ได้มาเรียนด้วยนะครับผม ผมขอแนะนำอาจารย์เลยนะครับว่าในปากกาเนี่ยมันมีสารร้ายแรงที่มันมีชื่อว่าสารไซลีน ครับผม ขอลบก่อนนี่ไงใช้มือลบไงมือดำเนี่ยผมต้องหลบเลี่ยงใช้แปรงลบกระดานลบ แล้วดูเขียนเป็นภาษาเขมรเลยอาจารย์ใครจะอ่านออกเนี่ย นี่เลยครับผมจะพาอาจารย์มารู้จักกับสารอะไรตัวนี้ครับมันคือ X Y L E N ที่หมด E
อ๋อ
มันเรียกว่าไซลีนครับทุกท่านนี่ไงไซลีนครับเจ้าสารตัวนี้มันประกอบไปด้วยทินเนอร์สารระเหยที่ใช้ในอุตสาหกรรมพลาสติกครับ เส้นใยสังเคราะห์ต่างๆนะครับผมหรือไม่กระทั่งสีที่ไว้ฉีดเฟอร์นิเจอร์ต่างๆครับเรียกได้ว่ามันอยู่ใกล้ตัวพวกเรามากผลกระทบของมันนะครับต้องบอกเลยว่ามันมาแบบเฉียบพลันครับมันมีสารละลายซึ่งสารละลายของมันนี้นะครับละลายได้ดีมากๆเลยในไขมันครับเมื่อโดนกับเข้าไปสู่ร่างกายของเราครับผิวหนังเราจะแห้งแตก จะแห้งแตกครับอาจารย์ครับแห้งแตกไม่พอครับเราจะเคือง แล้วเราจะไห
โอ้
ม้เสร็จนะครับผมสัมผัสไปนานๆเข้าผิวหนังจะเริ่มอักเสบครับผมผิวหนังเรื้อรังเป็นหนอง
อืม
ผิวหนังอักเสบเป็นหนอง
ฮะ
ไม่ต้องใช้อะไรนะครับผมนี่ไงแล้วบางทีครับผมมันเนี่ยจะเกิดอาการเรื้อรังมากๆมากๆเข้าเนี่ยมันมีศัพท์เทคนิคที่เรียกว่า contact dermatitis นี่ดูหน้าตาโง่ๆแต่มีความรู้เหลือเกิน ซึ่งเจ้า contact dermatitis นี่นะครับผมต้องบอกเลยว่ามันเนี่ยซึมผ่านผิวหนังได้อย่างง่ายๆเลยแล้วก็เข้าสู่กระแสเลือดลามไปถึงอวัยวะภายในก่อให้เกิดโรคตับไตร้ายแรงเลยนะครับอาจารย์
ฮะ นี่ฉันไม่คิดเลยนะเนี่ยว่ากับการที่ฉันไม่ใช้แปรงลบกระดานแล้วใช้มือ มันจะอันตรายขนาดนี้ใช่เหรอ
และนี่แหละครับคือปัญหาประจำสัปดาห์นี้เกี่ยวกับเรื่องของปากกาไวท์บอร์ดนั่นเอง น้องฟ้าเคยใช้มือเนี่ยลบคำผิดจากปากกาไวท์บอร์ดไหมครับ
เคยค่ะ
เคยค่ะ เคยค่ะ
เคยค่ะ
เคยค่ะ เคยค่ะ
เคยค่ะ ใช้มือเพื่อนลบค่ะ
อ๋อคือไม่ใช่มือตัวเอง
ใช่เราจะได้ไม่เลอะมือเราไงก็แบบเอ้ยเอามือเพื่อนมาลบๆอย่างเงี้ย
ฉลาดมากนะครับผม เอ้าแล้วทำไมไม่ใช้แปรงลบกระดานล่ะฮะ
มันใช้เวลานานค่ะ เวลาจะหยิบค่ะ
มันอยู่ไกลอ่ะขี้เกียจเดินไปหยิบอ่ะ
แปรงลบกระดานมันอยู่ไกลอย่างเงี้ยมันไม่ทันใจใช่ไหมคะ
ครับ ครับ
ก็ใช้มือลบเลย
อ่า
หาแปรงไม่เจอ
อ่ะใช่ใช่แปรงลบกระดานมันชอบหาย
อ๋อหาแปรงไม่เจอนะครับแปรงหายนะครับผมงั้นถามต่อรู้ไหมครับว่ามันอันตรายมากเลยในหมึกเนี่ย
ไม่ทราบค่ะ รู้ค่ะ รู้ค่ะ
รู้ค่ะ รู้ค่ะแต่มันลบไวอะทำไงได้ต้องใช้มืออะ
แล้วทำไมถึงไม่ใช้มือตัวเองลบล่ะครับ
ก็เพราะมันอันตรายอะค่ะ
รู้เหรอครับ
รู้ว่ามันเป็นสารเคมีพี่
คนนี้สุดยอดครับคนนี้มีความรู้ฮะ คนอื่นอาจจะมองเป็นเรื่องเล็กๆนะครับแต่ว่ารายการของเรานั้นไม่ได้คิดอย่างนั้นครับแค่ไม่ใช้แปรงลบกระดาน <laughs> ขอโทษนี่คือรายการอะไรนี่คือรายการขอเปลี่ยนคุณผู้ชมนี่ไงเรามองเห็นครับจุดที่คนอื่นมองข้ามครับแต่เราไม่มองข้ามครับเราใส่ใจดูแลรายละเอียดสุดๆเลยทีเดียวครับช่วงหน้าครับผมจะพาคุณผู้ชมนะไปเจอกับกระบวนการการออกแบบสิ่งประดิษฐ์ที่มันเจ๋งเหลือเกินครับที่มันมาจากสารพัดไอเดียครับที่เรียกได้ว่ารุมเข้ามารุมเข้ามารุมเข้ามาแล้วเราก็คัดสิ่งที่มันเจ๋งจริงๆครับแต่มันเป็นสิ่งที่ยากที่จะคาดเดาครับจะเป็นสิ่งประดิษฐ์แบบไหนจะพลิกวงการการศึกษา มันจะยิ่งใหญ่ขนาดไหนต้องรอดูครับห้ามเปลี่ยนช่องใครเปลี่ยนช่องตีตายนะตัวเองกับขอเปลี่ยนสักครู่เดียว
อยากได้เป็นเครื่องแบบคล้ายๆแบบเครื่องสแกนมาติดที่ตาอย่างเงี้ยค่ะเหมือนไซคลอปอ่ะ
อ๋อ
เออ
รับอุณหภูมิความร้อนจากร่างกายแล้วกดปุ๊บหายปั๊บ
ครับ